และการในเรื่องที่เกี่ยวกับการประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กเช่นกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณทรงพจน์สุภาผลผู้สื่อข่าวของ VOA เดินทางไปรายงานเกี่ยวกับการประชุมสมัชชาใหญ่ดังกล่าวและมีโอกาสได้สัมภาษณ์นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยซึ่งเดินทางมาร่วมประชุมสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติครั้งที่ 66 ที่นครนิวยอร์ก
การที่บุคคลทั่วไปมองว่าท่านเป็นบุคคลใกล้ชิดกับอดีตนายกทักษิณท่านคิดว่าเป็นจุดแข็งจุดอ่อนในการทำงานของท่านในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศยังไงบ้างครับ
คนที่คิดดังนั้นเนี่ยเราไปปฏิเสธ
ครับ
ความคิดของเขาไม่ได้เพราะยังไงผมก็เป็นคนเชียงใหม่ด้วยแล้วก็เรียนจบโรงเรียนเดียวกับท่านนายกทักษิณแล้ววันนี้ผมมาอยู่พรรค
ครับ
เพื่อไทย
ครับ
เขาก็ต้องคิดแน่นอน
ครับ
ว่าผมเนี่ยมารับใช้ท่าน
ครับ
ใครจะคิดอะไรก็สุดแล้วแต่
ครับ
แต่ผมมองว่าผมจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าผมทำทุกอย่างเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งผมว่าการเมืองไทยบางครั้งเล่นการเมือง
ครับ
โดยไม่คำนึงถึงประเทศชาติ
อืม
ต้องการที่จะเอาชนะค้าคานกันอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ผมอยากเห็นการเมืองไทยเนี่ยอยู่ครบเหมือนอเมริกา4 ปีครับถ้าท่านรัฐบาลไหนทำงานได้ดีต่อ ทำได้ดีเขาก็เลือกต่อไปอีกสัก4
ครับ
ปีผมไม่เห็นรัฐบาลไหนในอเมริกาที่อยู่เกิน8 ปีเลยส่วนใหญ่พอ2 ปีคนก็เบื่อแล้ว
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นอยากจะเห็นการเมืองไทยเป็นลักษณะนี้
ท่านหนักใจกับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็ภารกิจที่ท่านทำอยู่ในครั้งนี้เนี่ย
ผมไม่หนักใจเลยผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ ดีพอสมควรเพราะว่าวันนี้การที่สังคมไทยเนี่ย ติติงผมตั้งแต่เริ่มต้นวิพากษ์วิจารณ์ผมเนี่ย
ครับ
ผมถือว่าเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดแล้วผมถือว่าถ้าผมทำได้ดีขึ้นก็เป็นบวกถ้าเล็กน้อยนี่ผมก็ถือว่าผมสอบผ่านแล้วเพราะผมสอบตกมาถึงที่สุดแล้วแล้วก็บางทีก็มีใช้กระบวนการกล่าวหาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับว่าผมมาทำหน้าที่เนี่ยผมปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ผมอยากจะเรียนเลยครับว่าประเด็นไหนที่เป็นประเด็นอ่อนไหว ผมจะใช้วิธีการอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นประเทศจีน
อือฮึครับก็คือใช้ล่ามเป็น
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าประเทศหลายๆคนที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเข้ามาเจอผมอันไหนที่เป็นสาระสำคัญเขาจะใช้ทั้งนั้น แม้กระทั่งการอ่าน สคริปต์ต่างๆที่เตรียมไว้
อืม
ก็จำเป็นต้องทำวิธีการเดียวกับเขา
ครับ
นะครับแล้วผมก็เรียนจนจบ ปริญญาเอกจบที่โอไฮโอเนี่ยแหละครับ
ครับ
เพียงแต่ไม่ได้จบทางด้านการทูตหรือ
อืม
ระหว่างประเทศ international อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ผมจบวิศวะถ้าพูดเรื่องเครื่องจักรเครื่องกลแล้วผมก็ไม่แพ้ใครนะครับ
ครับ